ใส่กะปิบ่เนี่ย
อืมไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบกับช่องกินง่ายๆสไตล์ BM นะคะมื้อนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาค่ะ ไอเฮ็ดโอ เลิกสองทุ่มครึ่งนะคะเนาะมาหอดบ้านก็เกือบสามทุ่มแล้วค่ะเนาะมาเด้อค่ะ มาเด้อมากินส้มตำค่ะมื้อนี้ไดเอทแหน่จักหน่อยค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อได้ส้มตำแล้วก็อ่าขนมจีน หอยแมงภู่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ กากหมูเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะ มากินกินเลยค่ะ
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยแนะนำน้องไส้ก่อนหลานไส้ก่อน
สวัสดีครับ
ซื้อหยัง
ชื่อเนกครับ
เออมื้อนี้หลานไส้กับมาเขากล่องน้ำเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ หอยแมลงภู่
มาเด้อค่ะ มาเด้อมากินน้ำกันค่ะ
เบิ่งทรงแซ่บคักอยู่ครับ
เพิ่งเลิกงานมาเฮ็ดหยังแล้วก็สี่ทุ่มแล้วค่ะ มาค่ะมากินข้าวนำกันเอ้ยมากินตำหุ่งนำกันค่ะ
แซ่บครับพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บ
หอยหวานเนาะ
ครับ
หอย มาเด้อค่ะ มาเด้อ
เข้าก่อนกันเข้ากันครับพ่อแม่พี่น้อง
หอยแซ่บอืมหอม เดี๋ยวงานมากกับ หิวค่ะเนาะแต่ว่ากระไดเอสมื้อนี้พากันกินตำบักหุ่งค่ะ
ตำบักหุ่งพอแล้วครับ
ไดเอสมันเดือกแล้วเนาะสี่ทุ่ม
มันดึกครับ
หั่นผักก่อน เลิกเลิกลายตลาดเขาเจ้าก็ไหว้แล้วเนาะ ของอีหยังก็หมดแล้วค่ะแม่ค่ะ พ่อค่ะ ที่เขาเจ้าตั้งตลาดอยู่หน้าหมู่บ้านก็หมดแล้วค่ะ
หอยหอยจะหาครับซื้อมาตั้งแต่วันอาทิตย์ครับได้โอกาสมาเฮ็ดกินมื้อนี้แหละครับกับ ตำบักหุ่งแซ่บๆครับ
<laughs> มาค่ะมาเด้อ
น้องนิดบ่บอกเลยครับ กินอย่างเดียวครับ
กินอย่างเดียว
เนี่ยแตงโมขนมหวานเนาะค่ะเนาะ แตงโมเพื่อนบ้านเอามาให้เนาะค่ะเนาะขนมหวานก็เพื่อนก็เอามาให้คือกันค่ะ
โอ้หอยแซ่บอีหลีครับหอย เดี๋ยวว่ากินหอยแดงดีอะครับแม่นเลย
อืม แดงดีบ่
จวด จวด
แต่บ่
จวดจวดไม่น้องจวด
แต่บ่
ใช่เยอะ
มันนี่นั่งลงค่ะ แบบนั้นกินหลายๆคน ใส่มือเลย
นะ
อืม เนี่ยพ่อ
คือเก่าครับ มาวนเวียนคือเก่าครับ เห็นบ่ได้
กินบ่ได้แต่คนกินก่อนหนู มานี่
มานี่ถอยค่ะ
นั่งลงค่ะ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงลูก นั่งลง
นั่งลง นั่งลง
มานี่นั่งนั่งลงค่ะ บ่ได้เด้ นั่งลงก่อน คนกินก่อน นั่งลงนั่งลงลูก นั่งลงค่ะอืม
เผ็ด
อืม
ไปอยู่
เอายี่สิบเมตร
เผ็ดเยอะ
ยี่สิบเมตร
เผ็ด
มื้อหน้ามื้อหน้าไว้สิลองเครื่องโลครับเบิ่งทรงบ่ไหวแล้วครับ
บ่ได้แล้วเครื่องโล บ้าอะไร
อ่าแล้วคนกินเลย
อืม
ยี่สิบเมตรก็พอแห้งแล้วครับ เครื่องโลไว้ติตามตามกินยามออกพรรษาเนาะ
อืม
แม่นยามหยัง ยามเมาได้ไหมครับ
อืม หอยมันแสบเนาะ หวาน ลูกหน่วยใหญ่กว่ามัน
อืม คือจั่งสดๆ
อืม แล้วกินกับข้าวแพกนะ
อืม
แสบ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ อยู่ไกลเนาะ กล่องอะ กินหลายๆคนยุงยางยุงยางโอ้ยแสบค่ะมาเด้อมาเด้อ
ทั้งกินทั้งไห้ ทั้งกินทั้งไห้ไปเลย
นี่ครับใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม
นี่ครับ
เลิกงานมากค่ะดึกแล้วค่ะ เฮ็ดนี่แหละตำส้มตำกินเนี่ยค่ะ
เฮ็ดกินแบบ จั่งใด
กิน
ฟ้าวๆเนาะฟ้าวๆจักหน่อย
อืม
พอกินแล้วก็สินอนเนาะ
ง่ายๆเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกับแบบบ่ต้องขั้นตอนยุ่งยากเนาะกินที่กินง่ายๆค่ะ มันดึกแล้ว
ตำบักหุ่งล่ะครับเมนูที่ว่าง่ายที่สุดครับ เครื่องบ่ต้องหลายมีหยังก็ใส่ได้เบิดครับ บ่มีก็บ่ใส่ครับ
คุณนอนยังคักเอาให้เพิ่นเบิ่งดู อืม ดูใกล้ๆอืม
โอ้
อืม
ครับ
แซ่บยัง ผักง่ายกว่านิ้วโป้งอีกเว้ย เห็นไหม โอ้ทั้งแซ่บทั้งซืนค่ะ
สินอนบ่นอนมื้อนี้เบิ่งทรงครับ
ซืน
จากเมื่อยๆหิวนอนมาไปมาสิบ่หิวนอนเลย
อืม อืมแซ่บ
เออ พอพี่น้องเผ็ดครับ ยี่สิบเม็ดครับ ยังขนาดนี้ เครื่องโลสิซ้ำไปครับ
ร้อยเม็ดจักเม็ดก็ที่เพิ่นเฮ็ดตำตำโซ่นะเพิ่นคือกินได้เนาะ
โอ้สู้บ่ไหวครับ
นี่สู้บ่ไหวแล้ว แต่ยี่สิบยี่สิบเม็ดก็เผ็ดเหรอ อืม แซ่บ
โอ้ย
เฮ้ยกินได้ไง
แป๊บเดียวค่ะ
อ๋อชิ้นสุดท้ายแล้วหอย
ถ้าหนึ่งเพิ่นก็สิว่าปันปอบลงอะนะ <laughs> แป๊บเดียวหมดค่ะ เนี่ยมันแซ่บอีหลีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอาไว้เอา
ไปออก
แบบ
เอาเอง
อืม คือเขามาพี่น้อง ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ
น่ะอีกแล้ว เออสิรอคักเนาะค่ะเนาะ
รอรอเลยกินนะครับ โอ้ย งามวะ
เอากินเลย
อืม
ไม่เย็นเลย เห็นไหม
เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง ต่อไป ชิ้นสุดท้ายวะครับ
อืม
เนาะก็ได้ แฟนสวย เครื่องสวยเครื่องเห็ดกินแซ่บครับ บ่ได้ยอให้อีหลีเลยครับ เอา
รับตาเปล่าค่ะ
บ่ได้ครับตาเอาของข้าวไว้แล้วครับบัดนี้ ก็ ที่ต่อของหวานเนาะ เป็นแตงโมกับ อิหยังฮะ แม่
ของหวาน เพิ่น
ของหวาน
เพื่อนบ้านมาฝาก
จักเขาเอิ้นว่าหยังครับบ่ฮู้คือกัน
อัน อันนี้ของแม่น้องเฟย่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของเพื่อนบ้านอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะ เป็น อันนี้ หวานข้าวโพดเนาะ ข้าวต้มไม่ใช่ข้าวต้มเนาะ
ครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
ให้
แตงโมกับหวานหวานค่ะ
ให้ จ้องกล่องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเขาเอิ้นว่าหยัง เพราะว่าเราก็บ่รู้ขนมหยัง เพิ่นเฮ็ดคล้ายๆจั่งข้าวต้ม
แตงโมแม่น้องเฟย่ามาฝากเนาะค่ะเนาะ อู้หวานค่ะหวานดีค่ะ อืม
หวานเหมือนไปกินอยู่ในไร่
แม่เพิ่นปลูกบ่
อืม
ปลูกเองมั้ง นี่เนาะค่ะเนาะ เปิดออกก่อนเปลือกข้าวโพด เปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนอาตะอ้วนให้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เป็นหวานข้าวข้าวโพดข้าวต้มเนาะ
ครับ จักเขาเอิ้นจั่งใดก็คือจั่งข้าวต้มนะครับ ผมก็บ่รู้คือกัน
อ่ะ อ่ะพอ
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วเนาะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องกินง่ายๆสไตล์ BM ครับช่องไอช่องใหม่ครับช่องน้องใหม่เนาะ อ่าแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเบิ่งครับว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังสู่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ ฝากติดตามเบิ่งแหน่เนาะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บบ๊ายบา ย